น้ำนะคะ น้ำนองเต็มตลิ่ง ตอนนี้บนถนนเพียบนะคะ บนถนนเพียบเลยนะคะ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านก็แล้วนะคะ เพียบ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุงนะคะ ตอนนี้เต็ม เต็มถนน เต็มถนน น้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลาก น้ำเต็มถนนแล้วนะคะ ไปไม่ได้ ไม่กล้าเสี่ยง <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงไป กลัว ไม่กล้าเสี่ยงไปนะคะ ถอย ถอยดีกว่า ถนนเต็ม น้ำไหล น้ำไหล ไหลเชี่ยว น้ำนอง น้ำ น้ำเต็ม น้ำเต็ม เต็มบ้าน เต็มบ้านของพี่สาว เต็มบ้านเต็มเมือง เต็มบ้านของพี่ชาย พี่สาว พี่ชาย เต็มเลย โอเคนะคะ